นี้จะเกิดขึ้นมันอยู่ช่วงเวลา บ่ายโมงนะ หลังจากเข้าไปในศาลบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ย2 ชั่วโมงเนี่ย
สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่ครับผมนะฮะ ตอนนี้เมื่อกี้ผมเห็นรถลุงนะฮะอยู่ข้างหน้านะ ไม่รู้ลุงมาซื้ออะไรตรง บ้านก้นบุญหรือเปล่านะครับ เห็นรถลุงพลมานะครับ พอดีอดิศรกำลังจะไปที่กกอกพอดีนะฮะ นู่นนะฮะรถกระบะลุงนะครับอยู่ข้างหน้านู่นนะฮะ โหบรรยากาศดีมาก โอ้โห สวยนะครับ สวยมากตอนนี้ ฝนตกนะครับ หมอกขึ้นภูเขาเยอะเลย ดื่มด่ำกับธรรมชาติจริงๆนะครับ ในวันที่ฝนตก ในช่วงที่ฝนตกนะครับ ดู ฝนตกนะครับ ตอนนี้ ดูบรรยากาศนะครับ ท้องทุ่งนานะครับ ทุ่งมันสำปะหลังนะครับ ไม่รู้ว่ามีข้าวสาลีด้วยหรือเปล่านะฮะ ไม่ใช่โกโก้คันนะครับ โอ้โห ดูนะครับ ภาพสวยมาก บรรยากาศดีๆนะครับ ดูไม่รู้ซูมได้ถึงภูเขาหรือเปล่านะ น่าจะซูมไม่ได้แล้วนะ ซูมได้แค่นี้ อ๋อ นี่นะครับบรรยากาศนะครับฝนตก ปรอยๆนะครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่นะครับ กับเช้าวันพุธที่ 8 นะครับ อันนี้ก็ วิวสวยเลยทีเดียวนะฮะ มาเที่ยวกันได้นะฮะ ตอนนี้ฝนเริ่มมาแรงแล้วนะครับเริ่มมาแรงเรื่อยๆแล้วนะเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปแวะดูเรื่อยๆนะครับ ดูนะครับบรรยากาศ โอ้โห สวยมากเลยนะ เดี๋ยวเราลงไปเซอร์เวย์ดูดีกว่านะครับ เก็บภาพสวยๆไว้ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เข้าหน้าฝน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหน้าหนาวนะครับ อากาศช่วงนี้ดู บรรยากาศนะครับ นี่นะฮะ เหมือนเมฆอยู่ใกล้ๆภูเขาแต่ที่จริงไม่ใช่เมฆนะน่าจะเป็น ฝนนะครับแล้วมันขึ้นหมอกนั่นเองนะครับ เป็นกลุ่มฝนที่อยู่บริเวณยอดภูเขานะครับ บรรยากาศที่ ถนนนะครับระหว่างเดินทางไปกกอกนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอดิศรแฟมิลี่แล้วก็ช่องนุกกี้แฟมิลี่นะครับ เนี่ยบรรยากาศระหว่างเดินทางนะครับ กำลัง ใกล้เข้ามาอีกนิด ชิดเข้ามาอีกหน่อยนะครับ เส้นทางก่อนถึงหมู่บ้านนะครับกกอก นี่นะฮะเส้นทางสู่กกอก โอ้โห โอ้ มา ตรงนี้นะครับบรรยากาศ ด้านข้างของผมก็จะเป็น ร้านพี่นัทนั่นเองนะฮะ ที่จะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับดูสก้อน โอ้มาอยู่ตรงนี้ดูดีเลย วิวก็สวยด้วยนะครับ มาอยู่ตรงนี้วิวได้วิวด้วย กระท่อมก็ปลูกต้นไม้ใส่เข้าไปโอ้ยสวย นะฮะ สวยเลยนะบรรยากาศดีด้วยนะฮะ FC เห็นว่ายังไงเห็นไหม เนี่ยอยู่ติดถนนเลย แล้วก็หลังคาหลังเคอก็มีเรียบร้อยครับ กั้นสแลนนิดหน่อยก็โอเคแล้วนะเนี่ยนะครับ ตอนนี้ฝนยังตกอยู่อ่ะ เดี๋ยวให้ฝนหยุดตกแล้วค่อยมาทำอีกสักคลิปหนึ่งเนาะ เดี๋ยวค่อยมาลงมาดูสำรวจนะครับ ตอนนี้ฝนยังตกปล่อยๆอยู่เจ้าของ พี่นัทกับพี่เพชรก็ยังไม่ได้มาอยู่นะ แต่ขนของมาแล้วนะครับ ขนของมาแล้วแต่ยังไม่ได้มาอยู่เดี๋ยว ดูอีกทีว่าฝนหยุดตอนไหนนะ เดี๋ยวมาทำคลิปอีกสักคลิปหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ